เนี่ยแม่เติมมาที่เนี้ยแม่ใส่ออโต้ตรงเนี้ย แม่เติมมาที่เนี้ยแม่ใส่ออโต้ตรงเนี้ยแม่เติมมาที่เนี้ยแม่ใส่ตรงเนี้ยคือจบแล้ว อันนี้คืออัตราส่วน25 ต่อ 1
เติมน้ำมันเท่านี้ใส่ออโต้ลูป
เออ เออ
แค่นี้
แค่นี้อ่ะเออ
ตัวล่างนี่ใช่ไหมคะ
ตัวที่มันเป็นขีดอ่ะตัวที่มันเป็นขีดเอออ่ะ
อ๋อนี่นะ แต่ถ้า
แล้วก็บอกพอบริษัทเสร็จ ทีนี้ด้วยความขี้เกียจก็ปากระป๋องทิ้งเลยเข้าป่าไปแม่งให้รำคาญที่หายเติมแม่งมาเทเองทีนี้โมโห นี่อัตราส่วนในการเติมแม่เติมเนี่ยขีดเนี่ยผมคิดว่าน่าอยู่ประมาณ2 ลิตรออโต้รูปไม่ต้องอยู่ที่นี่หรอก พอแม่เติม5 ลิตรออโต้รูปไม่ต้องอยู่ที่นี่ พอแม่เติมไม่5 ลิตรพูดผิด แม่เติม500 ซีซีอันนี้1 ลิตรอันนี้ครึ่งลิตร
ที่
ลิตรหนึ่งอันนี้กระบอกนี้ตัวนี้ลิตรหนึ่งก็คือประมาณ10แม่เติมแค่นี้ออโต้รูปแม่ต้องเติมแค่นี้
ค่ะค่ะ
ผมไม่รู้ว่ากี่ฝาผมไม่สนใจหรอกแม่เติมแค่นี้แม่จบละ แล้วถ้าเครื่องเสีย แม่เอาเครื่องประปาหน้าผม
แล้วนี่กระบอกนี่ขายไหม
มีผมให้ฟรีๆได้เลยถ้าแม่พูดง่ายผมให้ฟรีๆผมไม่เอา
ไม่ได้ต้ องซื้อต้องซื้อต้องซื้อ
เอา10 บาทเป็นเคสอ่ะผมขอแค่นี้เออ
เอาขอบคุณมากที่ให้ความรู้
อันนี้ผมจะเปลี่ยนฝาให้ไม่ต้องอันนี้เอาไม่เอาไปสกปรกเอาแม่เอาถังใหม่
เอาแล้วมันขีดมาแล้วไงล่ะ
หรือว่าขีดไปก็ได้นี่แม่เออได้แม่
เนี่ยเอาเนี่ยฮะ ไม่เอาอันที่ขีดแล้วนี่แหละ ตาก็ไม่ค่อยเห็น
ฝามันเสียแล้วมันไปรั่วแม่ก็บ่นมึงไม่เปลี่ยนฝาให้แม่ด้วยเอาแม่
อ๋อฟ้าไม่เสียเหรอ อ๋อไม่รู้ว่าฝา
ก็เอาฝาเปลี่ยนไปให้แก
ก็อยากจะเปลี่ยนถังใหม่ให้แม่ไปขีดเองไงแม่จะได้รู้ไม่ไปขีดเองที่บ้านไปนี่
ให้ 20 บาทเลย
โอ้ยแม่เอ้ยขอบคุณมาก อย่าลืมนะ
คนบ้านเดียวกันก็ประจินด้วยกัน
นี่ผมไม่ใช่ปลาจีนผมชนครับ
นะ
ผมคนชนแม่บ้านผมคนฉานู่นปลาจีนอยู่นู่นอ่ะปลาจีน
อ๋อฉะเชิงเทราอยู่
เวลา
ไปไหนปลาจีนไปไหนปลาจีนเข้าบ้านไปแล้วปลาจีนไปแล้วปลาจีนไปแล้ว
แม่เป็นคนฉะเชิงเทราอยู่ตรงไหนอำเภอไหน
น้องขวัญค่ะ
อ๋อฮะ
น้องขวัญ
แม่อยู่บางคล้า
อ่า
อ่ะเอ้ย
บางคล้าบ้าน
โลกล่างเดียวกัน
อ๋อ
รู้จักยายอ่อนในพื้นไหม
อยู่วัดบางตลาด
บางสวน บางสวนตอนนี้อยู่เข้าไปทางนี้เข้าเลยไอ้วัด เข้าไปสุดซอยอ่ะไอ้วัดโพแบบสุดซอยแล้วไปเลี้ยวขวา
อ๋อวัดโพอุ้ยแม่ป้าอยู่ตรงนั้นแหละไอ้ที่มีข้างคาวแม่ไก่ใช่ไหม
เลยสุดซอยไป อยู่นั่นน่ะโอ้ยพ่อน้องตายที่นั่น
เออ
แงว
วันนี้แม่ก็อยู่นั่นแม่
เออป้าเป้ออยู่ที่
ป้าหนูอยู่นั่นหมด
อยู่นั่นหมด
ป้าเป้า
ข้างคาวแม่ไก่
ป้าเป้า
อยู่นั่นหมด
เดี๋ยว
เยดำ
นี่
อ๋อ
ดองไปดองมาเสือกรู้จักกันอีกแต่ไม่เคยรู้จักกันนะ
อ๋อ
ไม่รู้จักกันนะเพราะว่าญาติพี่น้องเขามาอยู่
รู้จักเจ๊เนยว่าแต่เขาคงมาอยู่นี่นานแล้วล่ะ
หนูไม่ค่อยรู้
ก็ออกมาเอานี่แล้วไม่ได้ไป
ต้องถามแม่แม่จะรู้
ต้องถามแม่
อ๋อ
แม่ก็เป็นคนเป็นริ้ว
คือป้าน่ะ แยกจากยายมาก็อยู่บางคล้า
อย่าไปเชื่อช่างมาก ช่างมันเห็นว่าแม่มีตังค์อ่ะมันหลอกแม่เชื่อ100
อืม
200 นี่เอาผัวกับเมียเอาผัวกับเมียเอาผัวกับเมียคุยให้ฟังนะแม่นะ
โอ้โหเบื่อเลย หนังสือจนเบื่อเบื่อเลยหาเลยสั่ง
นี่ ผัว มันจะกินเงินเมียมันทำยังไงรู้ไหม มันก็จะคอยซ่อมเครื่องตลอดเลยมันก็เอา4 จังหวะมานะเอ้ย2 จังหวะมาใช่ป่ะวันเนี้ย เอาตังค์มา500กูจะไปซ่อมเครื่องจะตัดหญ้าไอ้เมียบอกหญ้าไม่ตัดพรุ่งนี้ตัดอีกเอาตังค์มาให้กูอีก200กูจะไปซ่อมเครื่อง
ซ่อมซ่อมแต่เครื่องจนเมียรำคาญ
เผา ผัวมันไม่กล้าอายไม่กล้ามองหน้า
เห็นป่ะคนแปดริ้วสวยอ่ะ
ผมเผาจริงเพราะอะไรรู้ป่ะผมเผาเลยมึงหลอกเงินเมียอย่างนี้เหรอมึงจะเอาเงินมากินเบียร์เหรอ เมียบอกว่าไงรู้ป่ะ
ครับ
ซื้อเครื่องใหม่
อ่า
แล้วมึงไม่ต้องซ่อม มันจะพาเมียไปซื้อที่อื่นเพราะมันกลัวผมไงจะพาซื้อในเมืองบอกมึงซื้อในเมืองอ่ะ 3,500 มันซื้อได้ป่ะผมขายไป
โอ้ นี่นะ
3,000 เองเนี่ย ผมยังไม่ได้เอากำไรสักบาทเลยบอกว่ากูไม่อยากผมเมียทะเลาะกันแล้วมึงก็จะตายเพราะมึงกินเบียร์เมียมันไม่ให้มึงกินก็ยังกินเบียร์อีก
คือ1 ลิตรเนี่ยนะใส่แค่นี้
1 ลิตรแม่ใส่แค่นี้ไม่สนใจมันมีตำราบอกมันมีตำราบอก
ไม่ต้องสนใจฝา
ป้าก็ผสมแล้วใส่แกลลอนใหญ่ๆไปเลยทำไว้ทีเดียว
ของ ไม่ได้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 อันนี้ผิดกฎของผมอีก
ได้ไหม เหรอ
เพราะแม่รู้ว่าอะไร
มันจะนอน
อ้ายเก่งเว้ย เยี่ยมเว้ย
ไม่ต้อง
ไม่
ไม่ใช่ได้รู้ว่าอะไร
ได้ป้าจะทำป้าก็เขย่า
นี่ฝั่งตรงข้ามไง
แต่ว่ามันจะหนักใหญ่มันจะ
เอาเครื่องหมายนู่นรถสีแดงฝั่งตรงข้ามรถสีแดงนู่นเห็นป่ะมีสิว
อ่า
เอาเครื่องหมายป้ายแดงที่นี่ให้เลยนะเชื่อป่ะ ฉันน่ะผสมเลย5 ลิตร แต่ฉันน่ะไม่ได้เขย่าหรอกแต่เขาบอกว่าเขย่า ถ้าเขย่าลูกไม่ติด ออโต้ลูกกับน้ำมันจะอยู่ด้วยกันตลอดแต่ก่อนใช้ขอให้เขย่าและไอ้คนที่เขาเติมเนี่ยเขาทำไงรู้ไหม เขาเปิดน้ำมันเติมเสร็จปุ๊บเขาเติมเสร็จก็เทลูกฝาใส่แล้วมึงเขย่าน้ำมันตอนไหนมึงสลัดตูดไปอย่างนี้เหรอ มึงเขย่าอย่างนี้เหรอแล้วมึงจะตัดทำไมหัวทำไมไม่ใส่กระลอนดูก่อนล่ะแล้วมึงก็เขย่ามึงก็เท มึงทำไม่ได้
ช่างแล้วทีนี้พอน้ำมัน
แต่ก่อนประจำเลย ผมชอบ ผสมในนั้นอ่ะ
แล้วมันพังไหมล่ะ
พัง
รู้แล้วก็จำไว้ จะบอกให้ถ้าไม่อยากเสียตังค์นะผมพูดแค่คำเดียวเลยนะ
ครับ
ผสมมากหัวเทียนบอด ผสมน้อยลูกติด เวลามาซื้อผมอ่ะ ผมไม่อยากขายของมากหรอกแต่ผมขอให้ซื้อหัวเทียนไป2 หัวเพราะว่าถ้าตัดไม่เสร็จมันจะหงุดหงิด หัวเทียนมันบอดถอดหัวเทียนออกซะแล้วเอาหัวเทียนใหม่ใส่แล้วมันก็จะจบวัน แล้วเอาหัวเทียนที่มันบอดเนี่ยกลับไปบ้านไปนั่งหักใบเลื่อยแล้วทำให้มันเป็นปลายแหลมๆอ่ะมันเหมือนไอ้ที่ปลาชะโดที่มันแหลมๆเนี่ย เอามาขัดในหัวเทียนหัวเทียนเนี่ยมันไม่เสียหรอกแต่ถ้าผมบอกว่ามันเสียก็คือเสียแต่ถ้าบอกมันไม่เสียมันก็ไม่เสียแต่ในเมื่อพวกคุณเนี่ยชอบบอกให้มันเสีย
อืม
ผมก็เลยบอกให้มันเสียไปด้วย
เสียได้เราจะได้ขายของได้
ใช่งั้นจีนขายของไม่ได้
บางทีมันไม่เสียหรอกบังคับให้มันเสีย
ตอนนี้
ผมอ่ะ จะเอาไอ้เครื่องเป่าหัวเทียนมาเครื่องเป่าหัวเทียนเนี่ยมันหลายหมื่น ซึ่งมันอยู่ในตอนสมัยที่ผมเรียน
ถามว่า
เพราะหัวเทียนหนึ่งหัวเนี่ย
ตอนนี้ช่าง
อายุมันใช้งานได้นาน
อ๋อ
งั้นรถยนต์น่ะแม่รถยนต์แม่หัวเทียนพังไปหมดแล้ว
เออเป็นปี เออใช่
แล้วแม่ทำไมใช้ได้ตั้งนาน
นาน2-3 ปีเนี่ย
แล้วมันพังไหมล่ะ
ไม่พัง
ไอ้หัวเทียนตัดหญ้าไป3 คราวเองหัวเทียนบอดก็แม่ผสมวัตถุไปเยอะเกินไป
ตอนนี้ จะถามว่าสมมติว่าพอเราผสมเราจะลื้อน้ำมันเราตัดแล้วเรายังเหลืออยู่พอเราจะตัดใหม่เนี่ยนะ เราควรจะต้องเขย่าเครื่องให้ออโต้ลูปมันที่มันนอนอยู่ก้นให้มันออก
อันนี้ไม่ต้อง ถ้าแม่รักผมแม่ฟัง แม่ตัดน้อยเทน้อยแม่ตัดเยอะเทเยอะถ้าแม่ตัดผมแม่เทกลับถังรู้ว่าสิ่งที่ตามมาก็บอกแม่เมื่อกี้นี่ไง
เคยกลับถังทุกครั้งเหรอ
เอาจะแม่จะเก็บไว้ในเครื่องทำไมอ่ะ
โอ้เห็นไหมล่ะ
จะแม่จะเก็บไว้ทำไมเก็บ
เก็บไว้ตัดพรุ่งนี้ขี้เกียจเติมใหม่
เอาแม่พรุ่งนี้ไม่เป็นไรเรียกไปเอาท่อมันแม่อีกเส้น60 บาท ผมไม่ต้องทำอะไรผมบอกแม่เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วเที่ยวหนึ่งไงผมทุกวันเนี่ยผมสั่งท่อน้ำมันมาเป็นเข่ง อันนี้เฉพาะ2 จังหวะ แล้วพอมา4 จังหวะไอ้เนี่ยมีเป็นร้อยหัวเลยเนี่ยแม่มาดูดิไอ้บีบตูดที่แม่ว่า บีบตูดอะบีบตูดอยู่ไหนบีบตูดไอ้พวกเนี้ยบีบตูดเนี่ย
ยางกดยางกด
ยางกดเนี่ย
ยางกด
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ยางกด
ผมซื้อมาเป็นเข่งแม่ แต่ของดีนะไม่ใช่ของโลเพราะแม่ตัดน้ำมันแล้วชอบเก็บน้ำมัน